ความหลอนอยู่ใช่ไหม
อ่าบางคน
ว่าเวลามีการชุมนุมกันเยอะๆอ่ามันเคย
อ่าหรือเห็นหน้าแกนนำบางท่านอ่า
มันเคยมันเคยนำไปสู่การรัฐประหารมันก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าจริงๆเนี่ย
ครับ
ผมเนี่ยช่วง สองสามปีที่ผ่านมาก็มักจะใช้เวลาการบรรยายอยู่แล้วเรื่องการเมือง
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่ามาพูดอันเนี้ยหลังจากเกิดเหตุแบบนี้ ผมพูดมาตลอดว่าปัญหาของการเมืองไทยที่ผ่านมาเนี่ย ก็คือเราไม่สามารถทำให้เกิดกระบวนการของการรับผิดชอบของคนที่มาจากการเลือกตั้งได้ นะครับซึ่งเราบกพร่องตั้งแต่การที่เราไม่จับให้นายกกับรัฐมนตรีทุกคนเนี่ยต้องไปตอบกระทู้ถามทุกสัปดาห์นะครับต้อง มีอะไรอีกหลายอย่างในเรื่องการตรวจสอบ
ครับ
แล้วเราจึงปล่อยให้มันเลย
สองกรกฎาคมถึงยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมหกแปด ซึ่งช่วงนั้นท่านอาจจะต้องจำใจจากกับตำแหน่งถึงแม้จะข้ามไปถึงยี่สิบสามสิงหาหกแปด ยี่สิบเอ็ดสิงหาหกแปดถึงยี่สิบเอ็ด สิงหาหกเก้าวันเกิดท่านปีนี้ถึงวันเกิดปีหน้าก็ไม่ใช่ว่าจะรอดเพราะว่าพระศุกร์ดาวเดชเป็นกาลีจรปกติตกจากตำแหน่งกาลีต้องเดชทำรงเดชไว้มิคงด้วยถูกเบียดเบียนบีทา
ครับโดนจนได้ เป็นเพราะอะไรรู้ไหมเบื่อไหมซ้ำซากไหม ประเทศไทยเนี่ยคุณจะเอานายกเป็นเทวดามาไม่มีทางนะครับ แม่ทักษิณบอกว่าลูกฉันเนี่ยเป็นดินเอดีมาจากแม่จะมาแก้ปัญหาประเทศไทยเนี่ยมึงจะเอามาร้อย อุ๊งอิ๊ง พันทักษิณก็ไม่มีทางจะแก้ประเทศไทยได้โดยเฉพาะนักวิชาการนะจะมาอย่างไงไม่มีทางนักต่อต้านอย่างเช่นณัฐวุฒิจะเป็นหมื่นๆณัฐวุฒิหรือจตุพรแสนแสนจตุพรมันไม่มีทางจะแก้ปัญหาประเทศนี้ได้ในเรื่องของปัญหาเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยมันเป็นเรื่องของกฎ ไม่ใช่ประชาธิปไตยอย่างที่เราคิดการเลือกตั้งอย่างเช่น อภิสิทธิ์พยายามจะมาพูดตลอดว่าคุณจะไป บรรยาย เป็นร้อยชาติคุณไม่มีจะแก้ปัญหาประเทศไทยได้ โดยเฉพาะโหราศาสตร์มันคุณจะพูดจนปากแฉะ คุณจะเอาหลักการโหราศาสตร์เหมือนดูแม่นแต่ปัญหามันแก้ไม่ได้ ครับวันนี้เราอยากจะให้ประเทศไทยได้เห็นสิทีว่าปัญหามันอยู่ตรงไหน ปัญหาง่ายๆมันอยู่ตรงว่าหนึ่งนักการเมืองหรือนักวิชาการนักโหราศาสตร์ไม่เข้าใจว่าประเทศไทยมันเป็นเมืองอนัตตาเป็นโลกคู่ขนาน ไม่ใช่ประชาธิปไตยแบบพระดรภาพประชาธิปไตยแบบ อินเดียแดงคือเอาประชาชนเป็นใหญ่ประชาธิปไตยประเทศเราเน่ะเป็นประชาธิปไตยของกฎอยู่ภายใต้กฎหีบยาน เพราะนั้นพระก็เป็นใหญ่อย่างเช่นสายสำนักหลวงปู่ทวดพุทธาจารย์โตและอาจารย์มั่นเห็นไหมสนธิก็คือสายอาจารย์มั่นหลวงตามหาบัวเนี่ยเขามา ออกมาเท่าไหร่ทักษิณตายทุกทีเห็นไหมต้องโดนต้องโดน นี่เป็นเพราะอะไรเพราะเราไม่รู้จักคำว่าประชาธิปไตยแบบหีบยาน วันนี้อยากจะให้คนไทยตาสว่างเสียทีว่าทักษิณ กลุ่มเตาเก่าเนี่ยผมว่าทางแก้ประเทศไทยหนึ่งกลุ่มเก่า ตั้งแต่ยุคทักษิณเลิกไปซะคุณอยู่ไปประเทศไทยมันไม่ไปไหนหรอก กลุ่มอย่างเช่นชวนอภิสิทธิ์เลิกไปซะไปสอนหนังสือก็สอนผิดๆไม่ต้องไปสอนไปเลี้ยงหลานดีกว่ามันผิด ส่วนฟองสนามก็ต้องระวังเพราะโหราศาสตร์มันเอาไม่อยู่ประเทศไทยเพราะนั้นคุณต้องไประดับกสิณสมาบัติแล้วคุณจะมาแก้ประเทศไทยได้นี่คือปัญหาประเทศวันนี้อยากจะให้ทางออกประเทศไทยนะหนึ่งทุกคนรักชาติศาสนาพระกษัตริย์สองก็คือเอาเจ้าสามไหว้องค์พระถูกสี่ก็คือต้องเข้าใจว่าประเทศไทยมันเป็น ประชาธิปไตยแบบโลกคู่ขนานก็คือหีบยานมหายานวิชยานตันทยานนี่คุณต้องเข้าใจบทนี้ก่อนคุณจะแก้ประเทศไทยได้สวัสดีครับ